สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ต่อเนื่องจากเรื่องกฎสัดส่วนคงที่ ที่กล่าวถึงอัตราส่วนโดยมวลและอัตราส่วนโดยโมล ย้อนกลับไปดูวิธีการหาอัตราส่วนโดยมวล นำเอามวลของธาตุตัวที่น้อยกว่า ไปหารมวลตัวมันเอง แล้วก็นำไปหารมวลของธาตุที่มากกว่า อัตราส่วนโดยโมลมีวิธีการคือนำมวลอะตอมของธาตุไปหารมวลของธาตุ จากนั้นทำให้เป็นเลขจำนวนเต็ม ตัวอย่างในหนังสือเรียน ในหน้าที่ 26 ตัวอย่างที่ 7 นักเรียนดูตามได้เลยนะคะ โจทย์บอกว่าเมื่อเผาแมกนีเซียม 2.64 กรัมในอากาศได้แมกนีเซียมออกไซด์เกิดขึ้น 4.40 กรัม และเมื่อนำแมกนีเซียม 4 2.42 กรัม มาเผากับออกซิเจน 1.61 กรัม เกิดเป็นแมกนีเซียมออกไซด์ทั้งหมด ผลการทดลองนี้เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ และอัตราส่วนโดยโมลเฉลี่ยของแมกนีเซียมต่อออกซิเจนที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน เป็นสารประกอบนี้มีค่าเท่าใด ข้อนี้ให้หา อัตราส่วนโดยมวลเพื่อพิสูจน์ว่าการทดลองทั้งสองครั้งนั้นเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ และให้หาอัตราส่วนโดยโมล ในหน้า 27 วิธีการ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาหาอัตราส่วนโดยมวล เพื่อพิสูจน์ว่าการทดลองนี้เป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่หรือไม่ แน่นอนการหาอัตราส่วนโดยมวลนั้นนำมวลตัวน้อยไปหารตัวมันเองแล้วก็มวลตัวมาก การทดลองที่ 1 โจทย์ไม่ได้บอกมวลของออกซิเจน แต่โจทย์บอกว่าสารประกอบนี้มีมวล 4.40 เป็นมวลของแมกนีเซียมเสีย 2.64 เพราะฉะนั้นมวลของออกซิเจนก็จะเป็น 1.76 ได้มวลแมกนีเซียมต่อมวลออกซิเจนเป็น 2.64 ต่อ 1.76 เราก็ใช้มวลตัวน้อย หารทั้งคู่ หารตัวมันเอง หารด้วย 1.76 2.64 ก็หารด้วย 1.76 เช่นเดียวกัน คำตอบที่ได้ในการทดลองที่ 1 ก็คือ 1.50 ต่อ 1.00 การทดลองที่ 2 โจทย์บอกมาตรงๆเลยว่าแมกนีเซียม 2.42 กรัม ต่อออกซิเจน 1.61 กรัม เอามวลตัวน้อยคือ 1.61 ไปหารทั้งสอง ตัวเลขออกมาก็จะได้เป็น 1.560 และ 1.00 ซึ่งเห็นได้ว่าอัตราส่วนโดยมวลของการทดลองทั้งสองครั้งนั้นเท่ากัน ดังนั้นการทดลองทั้งสองครั้งจึงเป็นไปตามกฎสัดส่วนคงที่ อีกส่วนหนึ่งที่โจทย์ถามหาก็คือ อัตราส่วนโดยโมลเฉลี่ย ใช้โมลหารด้วยมวลของอะตอมนั้นๆ เพราะนั้นอัตราส่วนโดยเฉลี่ย ของออกซิเจน ที่เราหามาได้คือ 1.50 ต่อ 1.00 ก็นำเอามวลอะตอมของแมกนีเซียมคือ 24.30 มาหารมวลของแมกนีเซียม มวลของออกซิเจนก็หารด้วยมวลอะตอมออกซิเจน ออกมาเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกัน 0.0617 ต่อ 0.0625 ทำให้เป็นจำนวนเต็มก็จะได้ 1 ต่อ 1 ดังนั้นอัตราส่วนโดยโมลเฉลี่ยของแมกนีเซียมต่อออกซิเจนจึงเป็น 1 ต่อ 1